In that, eight are in that collarbone. and he's out a for a podium. <laughs> 2.4 seconds now separate Rossi and Crutchlow. It's bunching up between the front five. And if it comes to a real พอยิหมันเล็กกดแตกมันไทยม่ล้มมาเสียคนแปสัวเสียทพหกลงเรียนประจักศิลปะขันเรียนจบแล้นะเรียนจบแล้วนะสุขยเอ๊ยข้าดังกันด้เกคุณหมอคะทำไมมันใส่กดเต็กพอยิมันเล็กกดเต็กมันส่ร้มไม่ไดไปหาสัวทุเรียนจบไปเจอกันมา โยโรคพยาบาลสกลนครนะตัวจะเริ่มรักษาผู้ดีๆนะผู้เรียนจบแล้วนะดูเสียมาหลายหันแล้เกี่ยวออกข้าวตองหาได้